อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมประดิษฐ์ มูลทรัพย์นะครับกรรมการมูลนิธิเพื่อศูนย์กลาง ที่รับผิดชอบงานของกองทุนซะกาตและการกุศลนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในส่วนของการ ดำเนินงานของกองทุนซะกาต ในส่วนของการรับทุน ระดับปริญญาตรีนะครับซึ่งขณะนี้เรากำลังดำเนินการสัมภาษณ์เยาวชนที่มาขอรับทุนกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางในวันที่ 18 19 กรกฎาคมและก็ 25 26 นะครับกำหนดการที่เราจะมอบทุนนะครับก็กำหนดวันที่ 9 สิงหาคมนะครับวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคมเวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับก็ แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ เยาวชนนักศึกษาที่มาสัมภาษณ์ได้รับทราบนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็คงจะได้รับทราบตามเพจของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอยู่แล้วนะครับก็ถือขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับเผื่อนักศึกษาท่านใดที่ยังไม่เคยได้รับทราบเรื่องของกองทุนซะกาตในระดับปริญญาตรีนะครับเราจะรับแจกเอกสารเพื่อมาสัมภาษณ์เนี่ยประมาณเดือนหลังรอมฎอนนะครับปีหน้าก็คงเป็นหลังรอมฎอนถ้า ท่านที่พลาดจากครั้งนี้ไปนะครับปีหน้าถ้ายังเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะครับแต่ต้องสำรวจตัวเองว่าอยู่ในคุณสมบัติที่จะได้รับทุนหรือเปล่านะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ประชาสัมพันธ์ว่าวันที่ 9 สิงหาคมอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคมนะครับกองทุนซะกาต และการกุศลมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางจะดำเนินการมอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนที่ได้รับ ทุนการศึกษาจากการพิจารณาในปีการศึกษา 2563 คือว่าอินชาอัลลอฮ์คงจะไม่ต่ำกว่า 120 คนนะครับตอนนี้ตัวเลขต้องรอดูผลของการสัมภาษณ์อีกครั้งครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์